หน้าขาวใสผิวเนียน ดูแล้วแบบ <laughs> จะบอกว่าหยุดเชื้อเพื่อชาติไม่ใช่ค่ะแต่อยากกินตลอดไปเพราะมีความรู้สึกว่าหน้ามีออร่าขึ้นเป็นราชินีของผู้หญิงโดยเฉพาะ จากคลิปที่แล้วมาจนถึงวันนี้เนี่ย ทุกคนก็รู้แล้วนะคะว่าแม่ทานDONG QUIอยู่ถ้าจะนับกันแล้วก็ประมาณ 3-4 เดือนแต่ก็ไม่ได้เกี่ยวกับหยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะอันนั้นอยู่บ้านจริงๆ2 เดือนแต่ไม่ใช่ว่าขาวเพราะหยุดเชื้อนะคะอย่าลืมนะคะว่าเวลาอยู่บ้านแล้วเราก็ต้องเดินรอบบ้านรดน้ำต้นไม้ออกกำลังกายเป็นสิ่งที่แม่ได้อยู่ไม่สุขอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยแดดบ้านเราแรงขนาดไหนทุกคนก็ต้องรู้อยู่แล้วค่ะว่าไม่มีทางหายได้หรอกอันนี้คือปัญหาที่แม่จะมาบอกค่ะดูนะคะณปัจจุบันนี้ดูหน้าแม่เป็นยังไงบ้างคะ สวยใสไร้ฝ้าไร้สติไม่ใช่นะคะไร้ฝ้าอย่างเดียว ฝ้าของแม่จะไม่เหมือนคนทั่วไปแม่จะมีฝ้าที่ลึกและดำเวลาไปถ่ายละครทีนึงเนี่ยหน้าจะรองพื้นนะคะพอรองพื้นแล้วหน้าเราก็จะมีความรู้สึกหนาๆเขลอะๆดำๆมีริ้วรอยอีกต่างหากเพราะรองพื้นหนามันทำให้ริ้วรอยมันเกิดขึ้นพอถ่ายไปก็เครียดไปมีความรู้สึกว่าถ้าถ่ายออกมาหน้าไม่สวยเราก็สู้เขาไม่ได้อะพูดตรงๆแต่ตั้งแต่ทานDONG QUIบอกได้เลยค่ะว่าหน้าขาวใสผิวเนียน ดูแล้วแบบ <laughs> จะบอกว่าหยุดเชื้อเพื่อชาติไม่ใช่ค่ะแต่อยากกินตลอดไปเพราะมีความรู้สึกว่าหน้ามีออร่าขึ้น จะบอกให้นะคะว่าDONG QUIมีส่วนผสมที่สำคัญเป็นหลักเลยค่ะก็คือสมุนไพรของตังกุยค่ะจะบอกว่าสมุนไพรตังกุยนี้คือหัวใจสำคัญของตัวนี้เลยค่ะเราจะเรียกสั้นๆเลยก็ได้ว่าเป็นราชินีของผู้หญิงโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องซีเรียสเลยค่ะผู้หญิงเรามีเกี่ยวกับอะไรนะคะภายในทั้งหมดที่มันจะส่งออกมาให้เราเนี่ยสวยจากภายนอกทานเลยค่ะเพราะฉะนั้นอย่าให้หน้าพังก่อนที่แม่จะมาบอกเราก็จะมีความรู้สึกว่าโอ๊ยผิวเราดีขึ้นแล้วเดี๋ยวจะรีบหาเบอร์แม่แล้วโทรมาบอกว่าคุณแม่คะขอบคุณนะคะ นี่เลยค่ะDONG QUIราชินีสมุนไพรของผู้หญิงโดยเฉพาะค่ะ